ทุกคนคะ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน สำหรับวันนี้เป็นเมนูไข่เจียว
Wow.
ไข่เจียวเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แต่ก็ต้องมีเคล็ดลับค่ะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ ต่อไปใส่น้ำปลาค่ะ 2 ช้อน จากนั้นใส่น้ำตาลนะคะ ผงชูรส ตีไข่ให้เข้ากันค่ะทุกคนกับเครื่องปรุง สำหรับทีเด็ดเคล็ดลับของเราคือ เม็ดพริกค่ะ เด็ดพริกใส่เลยค่ะทุกคน จากนั้นตีไข่ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนะคะ เปิดไฟนะคะให้กระทะร้อน พอกระทะร้อน เทไข่ทอดเลยค่ะ พอไข่เริ่มใกล้จะสุก กลับด้าน พอสุกแล้วปิดไฟนะคะ แล้วก็ช้อนใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูไข่เจียวแสนอร่อยของเราในวันนี้นะคะ สำหรับอุปกรณ์ในการทอดไข่ของเราคือกระทะไฟฟ้าตัวนี้ค่ะ ใช้มา 5 ปีแล้วค่ะ ร้อนเร็วทนทานมากค่ะ ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม สภาพตามการใช้งาน ถ้าหากใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้ว เมนูวันหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ